ความหวัง คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความหวัง ความหวังเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรากล้าที่จะฝันนะคะ กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้ในวันที่ชีวิตดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความยากลำบากค่ะ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความผิดหวังหยุดยั้งความหวังในใจ เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงที่ดีเริ่มต้นจากความหวังค่ะ
จะได้ มีความร่มรื่นมีความสมหวัง ครับประสบผลสำเร็จชีวิตของเราก็จะได้ รุ่มรื่นรุ่งเรืองขึ้นไปในแต่ละวันที่เราไปแล้วก็ความหวังของเราก็จะให้ปลอดภัยนะครับ โดยการเดินทางกลับไปกับรถอยากให้ ไม่มีอะไรที่ว่ามันมาขัดขวางเราได้อะไรได้ให้เราลูกเดินทางปลอดภัยตลอดเส้นสาย ต้นทางปลายทางครับแต่ความหวังของเราก็ อยู่ที่ผู้โดยสารเราก็ เป็นพนักงานขับรถเราก็พยายามทำความดูแลผู้โดยสารอย่างดีครับ ฝากความหวังไว้กับตัวเองตอนนี้ก็มีครอบครัว ก็ มีลูกด้วยกัน5 คนแล้วครับก็ฝากความหวังไว้กับลูกที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวให้ชีวิตของเราให้มันครอบครัวเราดีขึ้นครับ
เมื่อเรามีความหวัง เราก็จะเห็นโอกาสในทุกความท้าทาย และสามารถที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริงได้ค่ะ ให้เราเชื่อมั่นในพลังของความหวังนะคะ และให้มันเป็นแรงผลักดันในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ อย่าลืมนะคะว่า ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาใหม่ คือโอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยความหวังค่ะ จงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจเชื่อในพลังของความหวัง แล้วจะพบว่าชีวิตที่เคยสิ้นหวัง สามารถกลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และความสำเร็จได้เสมอค่ะ
วันนี้ดิฉันขอหนุนใจ พี่น้องที่กำลังสิ้นหวังหรือหมดกำลังใจเหมือนที่ดิฉันเคยประสบมานะคะโดยถ้อยคำของพระเจ้า พระองค์ตรัสใน1เปโตรบทที่5ข้อที่7จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าหรือว่ายังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์วันนี้ก็เป็นวันที่ท่านสามารถเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านและท่านสามารถร้องทูลต่อพระเจ้า ถึงปัญหาต่างๆที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ พระองค์ทรงสามารถเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีได้ เป็นพระพรที่ทำให้เรา มีจิตใจที่แกร่งขึ้น และมีสติปัญญาไหวพริบในการรับมือกับสิ่งที่จะมาข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้น และเราจะเห็นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือปัญหาของเราจริงๆค่ะ
ความหวังและศรัทธาในพระเจ้า เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงและเข้มแข็งขึ้นได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอให้เรามีความหวังและเชื่อมั่นในพระเจ้า
เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์